คำเตือน วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับเฮียเป็ดช่องตึกยับกันอีกแล้ว งับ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  วันนี้อยู่กับค่าย Pragmatic Play กับเกม Chilli Heat นะท่านผู้ชม ไปครับไปเล่นกันดีกว่านะ มาเกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะครับผมนะปั่นหาอย่างเดียวนะฮะ มาดูสายลักกันก่อน อ่าลืมเปิดเพลงลืมเปิดเพลงขอเปิดเพลงนิดนึงโอเคจัดไป มา สัญลักษณ์แรกนะครับผมอ่าไอ้หนุ่มไอ้ไอ้ตาลุงคนนี้นะฮะเป็นตัวที่แพงที่สุดนะเราลงมาน้องหมานะครับผมขวดซอสพริกนะฮะ แล้วก็จะเป็นไอ้อะไรวะ น้ำมะนาวป๊อกแล้วกัน โอเคเป็น A เป็น K เป็น Q เป็น J นะครับผมนะ มาแล้วก็สัญลักษณ์ Chilli Heat จะเป็น Y นะครับผมนะ แล้วก็สัญลักษณ์นี้ ซึ่งตัวนี้จะเป็น scatter ท่านผู้ชม ใช้สามตัวนะครับผมเข้า free game และเกมนี้จะมีรูปแบบของ respin ด้วยในกรณีที่ได้ไอถุงเงินตัวนี้หกถุง อ่ามันจะเข้า money respin นะท่านผู้ชมมี free game สองรูปแบบ ไปครับไปเล่นกันดีกว่าวันนี้มีทุนแค่ หกพันเก้าร้อย กว่าเองนะครับผมนะก่อนเริ่มเกมก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็เพื่อที่ จะได้ติดตามเฮียอย่างใกล้ชิด ไปไปเล่นกันเร็ว อ่ามาผมมาเริ่ม bet ยี่สิบบาทก่อนเลยครับผมกดเองกดเอ้ยโอ้โห เข้า mini jackpot เลยโผล่มาโผล่มาพระอาทิตย์หรือเปล่าเฮ้ยนึกว่าเข้าพระอาทิตย์แล้ว พระอาทิตย์สามดวงเข้าเลยนะ money respin money respin ใช้หกถุงนะครับผมนะ ผม bet ยี่สิบบาทผมอยากได้รางวัล grand บ้างอะมันจะมีความเป็นไปได้ว่าวะที่มันจะได้อะฮะ อยากได้อะอยากได้อยากโดนนะฮะ เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมในค่าย Pragmatic Play ที่เฮียคิดว่ามันแตกดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ ไม่แย่นะ อ่ะขอปั่น auto turbo หนึ่งร้อยรอบแล้วกัน ปั่นไปครับปั่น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 ไป โอ้โหวายเต็มหน้าเลยถ้ามันโผล่สามแถวหน้าเมื่อกี้นะโอ้โห ไม่อยากจะนึก บอกเลยบึ้มบึ้มบั้ม แตกที่ร้องเสียงหลงกันไปเลยฮะ โอ้มาดีเออ ขอรางวัล grand เฮ้ยมันมันให้มันให้ไวจัง ปกติมันจะให้ไม้สุดท้ายนะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย เกมบั๊กอีกแล้วเกมบั๊กอีกแล้วบั๊กปะเนี่ย บั๊กปะเนี่ย อย่าบอกนะบั๊กอะฮะ เอาเหลือหนึ่งหมุนสุดท้ายให้เหอะให้เหอะให้ไหลต่ออีกหน่อยนึง โอ้ขี้งกว่ะ หัวเกมมันขี้งกอะ มันบอกว่าอย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภเพย์เมกอย่าโลภอย่าโลภมึงได้ไปแล้วพันสองครับโอ้โหหนึ่งพันสองร้อย sensational โอ้เปิดมากับความแตกแบบ เจ็บปวดรวดร้าว แตกแบบแตกโหด แตกโหดมันโกรธเมีย เออเอาดิแตกโหดดิดิแตกโหดดิโอ้โหมันบึ้มอ่ะมันบึ้มมันบึ้มจริงโอ้โหมันให้แบบหวานเจี๊ยบเลยโผล่มาถุงแรก เอาละเฮียก็อยากจะขึ้น bet ซะหน่อยหนึ่งแต่แป๊บนึง เป็น bet ยี่สิบบาทให้ ให้หมดรอบก่อน เอาว่ะมันมันไม่แตกแล้วว่ะท่านผู้ชมมันกินคืนว่ะ มันกินคืนงั้นเฮียขึ้น bet สามสิบครับผม กดไปเลยสามสิบรอบมา มา เฮียกดเองเฮียกดเองเฮียกดช่วยเฮียกดช่วยเฮียกดช่วยมามา money respin มาอีกแล้วครับผมอุ้ยรอบนี้เท่าไหร่เนี่ย สามสี่ร้อยกว่าแล้วนะ เอ้ยไปดิไปดิเพื่อนไปดิไปดิไปดิถุงแรงๆถุงแรงๆโอ้โห ขอรางวัลแบบ mini major grand ลงสักดอกหนึ่ง จะเป็นพระคุณ ลงเหอะลงเหอะ เออ ลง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 อมจงลงจงลง มามาดิครับหวานเจี๊ยบเออจัดไปแบบหวานเจี๊ยบหน่อย ขอแบบบึ้มบึ้มล่ำล่ำนะฮะ เอ้ยไม่ลง โอ้ยอยากได้รางวัล major major grand ก็ได้นะ โอ้เรามีให้ไม่เยอะเท่าไหร่เลย เท่าไหร่เองหกร้อยหกสิบบาทท่านผู้ชม ไม่เยอะได้รางวัล nice เฉยๆนะ เฉยๆแบบเพราะแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยโหด ก็ไม่ได้หรอก งั้นต้องตามครับต้องตาม ต้องตามเอาคืนซะหน่อย เนี่ยกลับมาเท่าทุนเลย เท่าทุนแล้วก็กำลังจะหมดไปครับอันนี้ เฮ้ย bet สามห้าเอาไม่อยู่แล้วเหรอ มา bet สี่สิบดีกว่าท่านผู้ชมไป bet สี่สิบไปดูกัน ไปดูความบันเทิงเฮียเล่นถึง bet สี่สิบเนี่ยพอแล้วท่านผู้ชมไม่ขึ้นแล้ว ขึ้นมากกว่านี้ Pragmatic Play ไม่ค่อยจ่ายนะครับผมไม่รู้ทำไม มา <laughs> เข้า free game ครับผมแล้วใน free game มันสามารถได้ money respin ได้ด้วยนะบอกเลย อุ้ยถ้าได้ money respin ด้วยนะ แตกแน่นอน การันตีความแตกครับผม เฮ้ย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  โอ้โหโหนึกว่าได้แล้วแม่งเอ้ย โอ้ถ้าได้เมื่อกี้นี่บันเทิงเลยนะ น้องหมา โอ้ถ้าน้องหมาลงช่องสุดท้ายตรงนี้นะ ไฟเอาบักลายครับผม ชิลลี่ลงชิลลี่มา ชิลลี่มาแค่นี้ก็ได้แก้วไป เปรี้ยงสี่ร้อยแปดสิบบาท อีกสี่หมุนครับ ได้น้องหมา เฮ้ยเฮ้ยไอไอหนุ่มไอหนุ่มไอลุงตรงนี้โอ้โหตาลุงตรงนี้ ได้ตาลุงกับซอสพริก โอ้โห ได้เกือบพันว่ะท่านผู้ชม จ่ายเบาเบา เฮ้ยวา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 ยโอ้โหพระอาทิตย์ลงมาขัดทำไมวะนะไม่งั้น ซอสพริกเต็มเต็มดอกไปแล้ว นะเบ็ดสี่สิบยาวครับอันนี้ เราก็กลับมาเท่าทุนอีกแล้ว กลับมาเท่าทุนอีกแล้ว ปัญหาไปครับปัญหาถุงเงินเนี่ยนะฮะ สำคัญสุดคือสำหรับเฮียนะ money respin คือดีที่สุดแล้ว ขอแค่ได้ money respin ไปสุ่มไอตัวตัวเงินมานะท่านผู้ชมฮะ ไปไหลไปไหลไปครับไหลไปไหลไปไหลไปเรื่อยๆไหลไปเร็วๆหน่อยดิ ถุงก็ลงมาให้เร็วๆหน่อยดิโอ้โห ดูที่มันจะ เซอร์ไพรส์เฮียหรือเปล่าเกมนี้ สักพักมันเซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์กินแบบเซอร์ไพรส์ มันกลิ่นแบบเซอร์ไพรส์ครับ มาเข้า scatter อีกแล้ว bet สี่สิบบาทเข้า scatter ว่ะสองรอบแล้วนะฮะ ไปครับผมดูดิว่ามันจะจัดแบบหวานเจี๊ยบให้เฮียเป็ดได้หรือเปล่า อยากได้ถุงเงิน อยากได้ถุงอยากได้ถุงอยากได้ถุง เฮียอยากได้ถุงอยากได้ถุงหกถุงในหน้าฟรีเกมจัดถุงหกถุงหน่อยเร็วเร็วโอ้โหนะฮะ โอ้ยน้องหมาน้องหมาเต็มดอกน้องหมาเต็มดอก เอ้าเอ้าฟรีในฟรีอีกโอ้โหมาดีมาดี ฟรีในฟรีงี้ชอบอย่างงี้ชอบเลย ฟรีในฟรีเหรอ อย่างนี้ชอบเลยครับผมฟรีในฟรีเนี่ยโอ้กำไรแน่นอน ดอกนี้ยังไงก็กำไรแน่นอน เฮียเชื่อว่าต้องกำไรบ้างดิวะ เออ หนึ่งพันแล้วท่านผู้ชม money respin ไม่ลงถ้า money respin ลงนี่เฮียบอกแล้วบันเทิงวันนี้ เออดอกนี้น้องหมากับแก้วไป อีกสี่หมุนว่ะ โอ้อาทิตย์ลงอีกสักรอบนึงดีกว่า อ๋อนึกว่าจะแตกโหดแต่มันไม่โหดไปแล้วอ่ะท่านผู้ชมโหเฮียคิดผิดจริงๆแตกแค่พันกว่าเอง อุ้ยขาดถุงเงินอีกสองถุง โอ้โห แตกฟรีในฟรีก็เท่านั้นอะ ฟรีในฟรีแล้วไงวะแตกแค่นี้ โอ้ไม่สวยเลยไม่หวานเจี๊ยบเลย เอายังไงก็ตามต่อครับผม ไม่ได้หรอกไม่ยอม เราไม่เลิกเราจะไม่เลิกจนกว่าเราจะแตกเราจะไม่เลิก ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ไอ้เหี้ยปั่นไปเรื่อยๆเลย เอาว่ะ ไม่จนก็ไม่เลิกเว้ย ผมมาสักพักหนึ่งปรึ้งรางวัลแกรนโอ้โหกรี๊ดแน่นอน เคยนะเฮียเคยเกิดจากเกมไอ้เนี่ยเกมซูดอะท่านผู้ชมนะกำลังบ่นๆอยู่เลยว่าไม่แตกนู่นนี่นั่นโอ้โหล่อคูณลงใส่หัวเปรี้ยงไปทีเดียวโอ้โหแทบช็อก เข้า free game อีกแล้วเป็นสี่สิบบาทเข้า free game บ่อยมากเลยแต่มันนี่ respin ไม่มาสักที เฮียถ้ามันนี่ respin ได้แกนสักทีหนึ่งนี่เฮียยิ้มเลยนะสี่หมื่น โอ้โหอยากได้ มีใครเคยได้ไหมท่านผู้ชมใครเคยได้มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยดิมันเป็นยังไงวะความรู้สึกที่ได้ เฮ้ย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 วาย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 โอ้โห วายไม่ลง แล้วถ้าตรงนี้มันเป็นอีตะลุงนี่ด้วยนะ จะดี โคตรโคตร เข้าฟรีเกมอย่างบ่อยครับแล้วยังไงอ่ะมันก็ไม่ค่อยจ่าย โอ้โหตะลุง พลิกเหรอ เหลือหนึ่งไม้ โอ้โหไม่ดีไม้นี้ไม่ไม่สวย เฮ้ยแม่งเอ้ยไม่แตกจนง่วงเลย อ่ะเราก็ปั่นไปต่อเรื่อยๆท่านผู้ชมนะจนกว่าเราจะเจอช็อตเด็ด ช็อตเด็ดคนดังอะครับ เมื่อไหร่แตกดีกว่าเอางี้ดีกว่า ปกติเกมนี้มันก็แตกไม่ยากนะแต่ทำไมมันแตกยากเฉยเลยวะ หรือว่ามันเข้ามันนี่ respin ไปแล้วมันเลยไม่แตกหรือเปล่า ไปจะไปเหลืออีกสามพันก็สู้วะ อีกสามพันสู้ชีวิตไป เพิ่ม bet ด้วยเพิ่ม bet ห้าสิบบาทสู้ชีวิตไปเลยครับผม bet ห้าสิบสู้ชีวิตไป มาดูดิเมื่อเราสู้สล็อตครับสล็อตจะสู้กับเราไหม มันสู้แน่มันสู้แน่โอ้มันมาแน่นอนอย่างนี้ โอ้อย่าอย่าอย่าทำอย่าทำอย่าแรงอย่าแรงอย่าร้ายแรงกันอย่างนี้ คืนมาคืนมาเดี๋ยวนี้ขอโหดโหด ขอแตกโหดโหดด้วย bet ห้าสิบ มาสักทีเถอะ free game อ่ะมาสักทีเถอะ มาสักที free game หรือ respin ก็ได้ครับมาสักหน่อยเถอะนะ โอ้โหไม่มาเลยท่านผู้ชม โอ้โหสามพันหายว้าไปกับตาครับผมเดี๋ยวดูดิ ยาวครับเดี๋ยวเฮียปั่นยาวเฮียปั่นยาวนี่เฮียปั่นยาว เฮียกดเองดีกว่า เฮียกดเองดีกว่าวะ ดูดิกดเองมาเปล่า มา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  มาซะเถิดที่รักมาลงมา ลงมาเบบี โอ้ free game ไม่มา โอ้โหวันนี้ free spin ไม่เข้าเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ เอาแล้วครับผมเฮียรู้สึกจะท้อแท้แล้วครับตอนนี้ โอ้โห free game ยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาถุงเงินมาถุงเงินมึงลงอีกถุงเดียวอีกถุงเดียว โอ้โห อุ้ยแค่ถุงเดียว โอ้ไม่งั้นได้แล้วเมื่อกี้ โอ้ยถุงเดียวเองเวนเลย หัวร้อนมาตอนนี้หัวร้อนบอกเลยหัวร้อนแบบเผลาๆเลยหัว ใครจับหัวตอนนี้นี่บอกเลยเกินสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสแน่นอนนะแบบแบบบึ้มบึ้มหัวกูบึ้มมาแล้วตอนนี้ เฮ้ย โอ้โหเล่น เล่นทุนอย่างเยอะกูมาจบที่นี่ ยังไงครับโอ้โหไม่แตกให้กันเลย เอาแล้วอีกสองถุงลงอีกสองโอ้โหไม่ลงอีกแล้ว ห้าสิบสุดท้ายไปแล้วท่านผู้ชม หมดเหรอ โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชม
Make it clap.